ไปค่ะ เป้าหมายต่อไปของเราวันนี้ก็คือประจวบ ตั้งใจว่าจะไปปีนเขาล้อมหมวก แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปีนวันนี้ไหมหรือจะได้ปีนพรุ่งนี้หรือจะไม่ได้ปีนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ไประยะทางประมาณ 300 กิโลนะคะ ขาไป เรามาลุ้นกันว่าเราจะไปได้ถึงไหน ไป
ฉันจะถอดหมวกกันน็อกแล้ว
ดูเขาดิ เขามองหน้าฉัน
ตอนนี้เราอยู่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะคะ จุดแวะแรกของเราก็คือ จุดชมวิว อะไรนะผาแดง เดินขึ้นเขาใช้เวลาประมาณไปกลับ1ชั่วโมงพี่เขาบอก แล้วก็ระยะทาง 430 เมตร ฉันปีนขึ้นมาจากตรงนั้น ไม่ชันเท่าไหร่ แต่ก็เอาเรื่องอยู่ ดูสภาพทาง ครึ่งทางละ เหลือนิดนึง เหลือ200 เมตร ไป ป้อง ปีนขึ้นมา 128 เมตร เขาบอกว่าต้องเข้าถ้ำไปอีก 200 เมตร เอาละ รอบนี้เปิดประสบการณ์เพราะว่า เราจะต่อสู้กับความมืดกันนะคะ พี่เขามีไฟฉายให้เช่าด้วย 40 บาท ลองดู ว่าเราจะแพนิคกว่าความมืดไหม มาดูกัน อินเทอร์เน็ตไม่มีด้วย ขออนุญาตนะคะ ฉันว่าฉันจะแพนิคว่ะ คือถ้ามันเดินสว่างๆมันยังโอเคไง อันนี้ก็คือแบบ มืดหมดเลย คิดแป๊บ ไปปะ โอ้โห ตรงนี้ใหญ่มาก
ชิดซ้ายลงบันไดลงไปด้านล่าง
โอ้โอเคค่ะ
เป็นห้องที่5ตรงนี้
ค่ะ คงไม่มีใครเข้ามาเดินคนเดียวใช่ไหมคะที่นี่
นี่อาจารย์
มีเหรอคะ
ข้าง
อู้ค้างคาว
ๆส่วนมากก็จะนอนตรงปลายหิ่งย้อยเพราะว่าตรงนั้นก็มีหยดน้ำด้วยมีแหล่งน้ำไง้เรากินน้ำตรงนั้น
ค่ะ โอ ค่ะโอ๊ยโอ๊ย ค่ะ เมื่อกี้ ปีนอะไรนะ ไปจุดชมวิวเขาแดงมาแล้ว ไปปีน ละมุดเข้าถ้ำแก้วมาแล้ว แล้วก็ตอนแรกว่าจะกลับแล้วแหละ เพราะมันก็บ่าย 2แล้วเนาะกลัวกลับกทมไม่ทันใช่ปะอีกตั้ง5 ชั่วโมง แล้วก็แวะซื้อน้ำ ลุงแกก็บอกว่า เข้าถ้ำพระนครหรือยัง ถ้าไม่ได้เข้าอ่ะมาไม่ถึงประจวบนะ จ้ะ ไปเลยจ้ะ น้ำตกแห้ง ไม่ถึง ยังไม่ถึงนะ ต้องเดินลงไปอีก เมื่อกี้ขึ้นบันไดมาประมาณ300 เมตร แล้วก็ตอนนี้ต้องมาลงมาอีกรอบ สะพาน ธรรมชาติ มันมาจากทางโน้น เห็นไหม นะมาจากทางนั้น พระที่นั่งคูหาสถาน อ๋อ ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบ โอ้ยดูเธอดูฉันขาสั่นไปหมดแล้ว ดูสิ <laughs> คุ้มคุ้มคุ้ม